ทดสอบลำโพงหน้ากระจัง หกหกสี่สี่ ริมในขวา ลำโพงหน้ากระจัง หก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 สี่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  นะฮะ ย้ายจากแผงประตูมาใส่หน้ากระจังทั้งหมดเลยนะฮะ ใน Toyota Revo ฮะ รุ่นนี้เป็น Revo หน้าหมูป่านะฮะ ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสอง เลยครับ